ถ้าตอนนั่งสมาธิพยายามกดข่มความคิดไม่ให้คิด ตอนเปลี่ยนอิริยาบถมาเป็นเดินจงกรมให้ดูความคิดที่ไหล ผ่าน แต่ถ้าเดินจงกรม แบบกดข่มความคิด เวลาเปลี่ยนอิริยาบถ มาเป็นนั่งสมาธิให้ดูความคิดไหลผ่านแบบนี้ใช่ไหมครับ อืม เดี๋ยวนะ ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปกดข่มความคิดนะ ไม่ต้องไปกดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมหรือนั่งสมาธินะ ปล่อยมันคิดไปนะ มันคิดปล่อยมันคิดไป ให้ดูการเดินของเรานะ ให้ดูร่างกายที่กำลังเดินอยู่ ดูฐานกายไว้นะ ตอนที่เดินจงกรมเนี่ยดูฐานกายนะครับ มันจะคิดอะไรปล่อยมันไม่ต้องไปกดนะ แล้วเราจะเห็นเราเดินไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะคิดอะไรไม่รู้อย่างเงี้ย อ่า อันเนี้ยใช่นะ แต่พอมานั่งสมาธิแล้วเนี่ย ถ้ามันคิดเราก็ดูความคิดไปนะ ดูความคิดเกิดขึ้นเป็นภาพเป็นแสงเป็นสีอะไรก็ ก็นั่งดูมัน ไม่ต้องไปกดนะครับ ถ้ากดความคิดมันจะเป็นสมถะนะ มันก็ต้อง อ่า ทำสลับกัน <laughs> ไม่ต้องไปสนว่าจะเป็นสมถะหรือวิปัสสนานะ ก็ให้เห็นอะไรก็ดูวันนั้นแบบเนี้ย เดี๋ยวมันจะปรับเปลี่ยนของมันเองนะครับ ก็ไปลองดูนะ ถ้านิพพานแล้วเราต้องปรินิพพานอีกรอบหลังนิพพานต้องฝึกอะไรต่อให้ปรินิพพานครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันต้อง ผมก็ไม่เคยอะ <laughs> ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนั่นแหละนะ ก็เรียนรู้ไปนั่นแหละ มันก็จะไปของมันเองนะ มันก็จะไปของมันเองไปเรื่อยๆนะ สะสมกำลังไปเรื่อยๆเนี่ย เหมือนเราบำเพ็ญเพียรเหมือนพระพุทธเจ้านะ ก็น่าจะยี่สิบอสงไขยมั้ง <laughs> แต่ไม่ต้องลงมาเกิดไง ก็อยู่ยาวเลยไง ก็เป็นนิพพานแล้วก็แบบไม่ต้องลงมาเกิดแล้วสบายแล้วไม่ลำบากแล้ว แล้วฝึกต่ออีกสิบเก้าอสงไขยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เดานะ <laughs> เดานะ แล้วก็ปรินิพพานไปเลยอย่างเงี้ยนะ อืม ก็น่าจะเหมือนกันนั่นแหละนะ เพราะว่า เพราะมันก็ไม่ต่างกันนะ ไม่ต่างกันนะ มันก็เรียนรู้อะไรไปนั่นแหละ อืม บารมีสิบทัศยากจังครับ ถ้าทำได้ จะได้โสดาไหมครับ ไม่ต้องไปสนใจนะ มันเป็นแค่หลักทฤษฎีนะ ถ้าเราดูมันก็ยากหมดเนี่ย มันเหมือนแบบ เรามองดูภูเขาลูกนี้อ่ะ โอ้โห ใหญ่จังเลยอย่างเงี้ย ไปไม่ไหวหรอกไง <laughs> ยังไม่ทันได้เดินเลยนะ ไปอ่านตำราก่อน โอ้ ลูกใหญ่จังเลย จะเดินถึงยอดไหมเนี่ย อย่างเงี้ยนะ ก็ความท้อก็มาเยือนนะครับ ทำให้เราไม่มีกำลังใจในการฝึก <laughs> แต่ถ้าแบบก้มหน้าก้มตาเดินอย่างเงี้ยนะ ไม่สนใจเลย ก้มหน้าก้มตาเดินไม่มองข้างบนเลยเงี้ย ไม่อ่านตำราเลยเงี้ย เออถึงแค่ไหนก็แค่นั้น เหนื่อยก็พัก แล้วก็เดินต่ออย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยถึง <laughs> ถึงแน่นอนนะ อหิงสกะไม่มีศีล ฆ่าคนจนครบพัน คนบรรลุธรรม แค่คำว่าเราหยุดแล้ว ท่านจะยังไม่หยุดแสดงว่าการบรรลุธรรมอยู่ที่จิตไม่ต้องมีศีลห้าใช่ไหมคะ มันก็ประมาณนั้นนะมันก็ประมาณนั้นแหละ แต่อย่าลืมว่า สมัยพุทธกาลเนี่ยเขามีกำลังฌานกันสูงมากนะ มีกำลังฌานกันแบบ เต็ม steam แล้วนะอย่างน้อยฌานสามอย่างเงี้ย พอแบบพระเจ้าพูดด้วยกระแสพลังธรรมของท่านแค่นิดเดียวก็บรรลุได้เลยนะบรรลุได้เลยนะ ก็อย่างเราเนี่ยไม่มีกำลังฌานอะไรเลยอ่ะอยู่ดีแบบ จะมาให้บรรลุไวๆเหมือนสมัยพุทธกาลเป็นไปไม่ได้นะ impossible <laughs> มันต้องมีกำลังสมาธิกำลังสติในระดับหนึ่งก่อนนะ ไม่ใช่ว่าแบบ เออร้องรำทำเพลงทั่วไปแล้วก็แบบฝึกอยู่บ้านชิวๆแล้วก็จะแบบ แป๊บเดียวบรรลุโสดาบันเลยเป็นไปไม่ได้นะ <laughs> ทำไม่ได้นะทำไม่ได้หรอก ก็ต้องปฏิบัติก่อนนะปฏิบัติก่อนนะ